Khamseng คืออยากอันนั้นพี่น้อง อยากปิ้งกบปนแบบแบบเบาโยเห็ดให้กินแต่พุ่นพี่น้องเนาะกบมันก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเห็นตั้งแต่ Khamseng มาช่วงนั้นสวนไส้หั่นก็ช่วงนั้นก็ซื้อว่าใหญ่เลยสองสามนิ้วเนาะสามนิ้วเนาะ
มันก็ใส่พังแล้วไม่ตรงไงแค่หวยเหรอปลายผู้
พูดไปหน้าพูด
เออ
ปลาหากเอาไปกินกับปนกบเฮานี่แหละ <laughs> บ่าวเอ้เห็นหน่อไม้พี่น้อง
ผูกลายเด้อ
เออ
โอ้แกงคักไอ้นี่ทำไม
หน่อไม้หน่อไม้บงบ่เขิน
น้อยโจทำไมได้นี่แหละ
โจด หน่อไม้โจดเนาะเด็กบักลายมันพี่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 
เออแซ่บไหม
โตใหญ่โตดีเด้อ
เครียดเฮ้ย
เจอเขียดหมูโอ้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งคือบ่คือเนาะ
อืม
มันสิเป็นคือแบบกบมันแบบอยู่นี่น่ะอันนี้
กบเก่าเนาะแบบนี้
หน้าบอกบ่เออโอ้เราต้องผูกกันกินแล้วเนาะมันบ่ขึ้นแล้ว
มันบ่ขึ้นเด้อ
เออ มันกินตอนมันตอนเขามันมามันก็เลย
เนี่ยมุ่นหมดแทนจริง
มีแต่ถ้าอันนั้นก็บ่แล้วถ้าถ้าบ่ผูกสิมันก็สิมีเขาลูกเกิดดอก
อืมนี่ได้น้อยๆแหน่
เกี่ยวไปให้ไกลพุ่นแล้วบัดแล้วเนาะ
แต่พอได้อยู่มันก็พอขึ้นขึ้นอยู่มันยังปลายมันขึ้นขึ้นบ่ได้บ่เต็มหน่วย
บอกกะ เออ เล็กๆน้อยๆหั้นแหล้ว
ก็ได้ก็ถิ่มแล้วก็ป้าเลยซะ
สบายดีเด้อพี่น้องขึ้นละสบายดีพี่น้องกาตักใต้สบายดีผู้พ่อก็เบา Khamseng บ้านนาแล้วก็
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวเอเนาะ
เอ้เบาแล้ว
มื้อนี้สองคนเฮา Khamseng คืออยากอันนั้นพี่น้อง อยากปิ้งกบปนแบบแบบเบาโยเฮ็ดให้กินแต่พุ่นพี่น้องเนาะแบบปิ้งแล้วก็เอามาตำปนใส่หอมใส่อันนั้นนะ
อืมเมาซีเฮ็ดอั่วเลยเหมือนแล้วกัน
คืออยากนั่นนั่นพี่น้องด้นแห้งแล้วบ่ได้กินตั้งแต่บ่าวโยเมื่อบาน Khamseng ช่วงนั้นเนาะตั้งแต่พุ่นแหละก็เลยบ่ได้กินเลยเนาะอันนี้ก็พ้นบ่ได้ตกมาสองมื้อสามมื้อเลยก็เลย อ่าส่วนบ่าวเอเพิ่นมาเสียเบ็ดนํเนาะอยู่นะอยู่หน้าไอดอลนี่แหละพี่น้องนี่เด้
อะคือบรรยากาศมันดีเนาะไหนอยู่
พักเนาะยามแรงเนาะ
เออ
ไก่มาหอดว่าแถวนี้บ่หอดติ
หมอมีดอก
อย่างเราขึ้นมาฝึกเบ็ด
นี่ไหนวะได้นี่นี่ กินเมื่อได้แขมปลานี่
เนาะ
พี่พี่ใส่ผักนี่
มีอันไหนบ่มีหน้าอยู่ทาง
มีนี่ดิ
ทางนี้ดินี่ก็ได้
พวกเมืองนั้นมีน้ำออกจอกหน่อยหนึ่ง
เออนี่ก็ได้ใส่จักสิบหลังสิบห้าหลังพี่น้องพอได้แบบสิบ่ได้บ่จักสองสามตัวเนาะพอได้ปีเนาะ
โอ้ก็ได้เห็นแหล้ว
เพราะว่ากบมันก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเห็นตั้งแต่ Khamseng มาช่วงนั้นสวนไส้หั่นก็ช่วงนั้นก็ซื้อว่าใหญ่ละสองสามนิ้วเนาะสามนิ้วเนาะ
มันก็ใส่พังแล้วไม่ตรงไงแค่หวยเหรอปลายผู้
พูดไปหน้าพูด
เออ
ปลา ผู้ก็บ่ได้ใกล้เนาะ
บ่ไกลประมาณ
ผู้ยังเกิดนั่น
ผู้กลางเฮือนบ่ประมาณนี้แหละ
ผู้กลางเฮือน
ปลาขี่กระเดือน
ใหญ่บ่ตัวนี้
อืม
อันนี้จะว่าใหญ่ <laughs> เจอพวกอันนั้นนี่ครับหลังแรกพี่น้องที่เสียปะแล้วก็ประมาณดึกๆซำหนึงก็มาเลาะยามเบิ่งเนาะสิเป็นจังไดกบใหญ่บ่วะกบใหญ่ก็สูงๆก่อนเนาะคือกันอยู่บ่
คือ
แม่นบ่แม่นว่าไทยบ่คือกันนี่นะ
คันใส่สูงนี่ขี้เกลื่อนขี้ขาด
เนาะ
อืมคันใส่ต่ำมันสิบ่ขาด เพราะว่ามันกินอยู่พื้น
มันโดดเบิ่งถ้ามันสูงแล้วมันโดดเลย
อืม
มันโดดสวบเลย
เด้หน่อยๆนี่ นี่แหละหมองถือ
กับบ่าวเอสองคนมื้อแรงอยู่พี่บ่มื้อแรง
จักฟังเบิ่ง
บ่าวเอเพิ่นน่ะเพิ่นบ่สบายเนาะเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เพิ่นเมื่อนอนบ้านนอนกับคำสีไอ้ดอนออกมานอนนำเมื่อคืนนี้แล้วก็ออกมาแล้วแล้วก็บ่เมื่อดอกแล้วว่าเดือนขี่ก็เดือนอ่อนนี่นี่
ไผเด้มา
พวกเสี่ยวเพิ่ง
บักน้อย
น้อย เออ มานอนพี่อยู่จักอะคุยกระเป๋าแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยเน็ตน้องน้อยมาน้องน้อยมาวันที่ชวนไปไทยเบ็ดอยู่เมื่อวานนี่ไปฝุ่นมาเลย
แคมป่าว่าจั่งใด
เนาะ
มันจั่งบ่ลง
เอ้ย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 น้อยๆเพิ่นก็เมื่อใส่เบ็ดได้อพี่น้องเมื่อวานนี่ฮะเพิ่นให้อันลูกชายเพิ่นอันอันนั้นให้
อันนี้เจ๊น่ะ
เจ้านี้เนาะ
อืม
เพิ่นให้ลูกชายเพิ่นขวดขี้กระเดือนให้เมื่อวานนี่เพิ่นเพิ่นมาเล่นนี่แหละช่วงประมาณบ่ายจักบ่ายสอง
นี่ก็ได้ได้นี่อันก็ได้ นี่ก็ได้ ใส่ข้างๆกันเลยมันถือมันจังม่วน
หืมมันบ่ถืออยู่กระปูบ่หลายติเถิน
อืม
ใช่ไหม
อันหน้าเหืออันมีอยู่หน้าเหือปู
น้องน้อยมาเลยมีแต่น้อยๆได้นั่นนี่บ่สิจะใส่กะ
อืม
ขี้เดือนเซ่ติสิจะใส่
นิดน้อยนิดน้อยนะขี่กระเดือนขอนนะ
นี่สำนี้พอดีนี่
มันมันดีนขี่กระเดือนนี่เนาะคักอยู่มันโดดเลย
เออ มันเห็ดหนามจงแจงจงแจงเลยกบมันส่วนล่างมันพังรหัสเด้
เพราะว่าเครื่องขี่กระเดือนตัวใดบ่ตีมันก็บ่กิน
พังรหัสมันได้ยินเสียงหนามแจ้งแจ้งมันก็มานี่ตัวนี้ เหงื่อจะขุดยากแน่ก็เลย ได้ใส่ซ้ำนี่ลองมือก่อนซะมือนี่
อืม
ถ้ามันโอเคก็ยังใส่คักๆต้องให้เบาซุกคุณขวดเหงื่อมาเพราะว่าเบาเอเพิ่นน่ะ
ผ่านเพิ่น
พี่กระเดือนอยู่บ้านเบาซุกหลาย
จกเอาแคมเสเด้
เออ มันอยู่ในแคมป์ซี่
เพราะว่าบ้านข่อยเขาบ่ให้เข้าใกล้เอานะ เอาหยังก็บ่ให้เอา กุ้งหอย ทุกอย่างเขตสงวนเด้ตะกี้ไปจกเอาที่แคมเส
โอ้เอาไปเอาขี้กระเดือนก็บ่ได้วะ
เนาะเข้ามาประดักป่าเขาก็บอกบ่ให้ใครไปโดดนะ
โอ้
เพราะมันมีคนไปเอา
เขาก็ เขาย่านอันนั้นแหละ
มันมีคือว่าเฮ็ดตี้ไปเอาหันเอานี่แล้วก็เอาปลาหันนะ
อืม
สอนกุ้งแล้วก็เฮ็ดตี้ใส่เวทให้เอาปลา
อยู่ชื่ออันเพื่อนจะลงไปเห็นบ่
อยู่แคมเสทางเด้หมองเขาสวงเหือฮะ
ถ้าเขาบ่เคยมาจักถือ
พระลงไปดุมบ่
อืม
เออเจ้าหน่อยก็เห็น
เขาไปอยู่อันเขาอยู่บอนเพื่อนจ้ะเขาไปพูน
อ๋อ
เขาไปซื้อไปเลย ไปไหนดอนไปยังว่าตอนนั้นวะชื่อนั่นแต่ว่า
อืม
อาจจะใช่ไหมเลยมันเป็นเก่งๆดอก เป็นหิน มีคนรักของเขาแล้วเขาก็เมืองให้ไปเลยเนาะ
อืม
เป็นอ่าเป็นของบานเดี๋ยวสีใส่ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อประมาณเจ็ดแปดเจ็ด
พอดีมื้อเช้าดาวสำเนียงไผได้ก็พอดีโดด
แม่นบ่
อืม
กินไหวปะน่ะบ่
ใบคันใบคือหยังนี่
เออ แสดงว่าเฮาซ้ำหนึ่งก็ยิงไฟมากก็ได้
อืม
Khamseng มีไฟอันนั้นอยู่ ถือว่าโคมมาอยู่ เอาโคมมาแต่บ้านติดบ่อรถปะแต่ว่าไต่เมื่อคืนนี่แหละ มันยังมันคืนแล้ว ประหยัดไฟแบตอันนั้นดีประหยัดแบตประหยัดไฟหม้อไฟใหญ่ก็เลยไต่หัวโคมเขารู้สึกมันอยากหน่อยนี่ใส่ซองเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขออันใส่เบ็ดปลาก่อนเนาะสิเบิดได้แหละอีก มันแปดเก่าล้างสีล้างนี่แหละ เดี๋ยวจะมาว่ากันใหม่อีกเทื่อนึง
เรือสองหลังพี่น้องเอ้ยจะใช้เอามาจากหลัง
สิบห้า
อืม
จักจักสิบห้าจักสิบสี่ประมาณสิบห้า
บ่ได้ไกลปานใดเนาะใส่ใกล้ๆแถวนี้พอดี
ประมาณ เอาสามเจ็ดโมงซะเนาะ
มื้อพอดีมื้อนะคันไต่โพมได้ไต่โคมได้ก็มาโลดเพราะมันกินไวเออมันดูดมันดูดไวคือหยังนี่
แม่นบ่ ประมาณ
พยายามมันคันมันถืออีดีพยายามกับคือยังถือได้
เนาะเมื่อสำหรับเอาใส่มันยามก็คืนเนาะ
อืม
เอาละเดี๋ยวสิพาพี่น้องมายามตอนถ้าน้ำมันถือกับพอดีเลยของกินแรงเลยเพราะว่าเฮาบ่มีของกินเด้
อืมคันบ่ถือก็ถือไข่ขัวคือเก่า
เดินเดินเข้าห้านครับบ่ถือ ดูแล้ว
พี่พี่มองเป็นแป้นพี่
อีกเรื่องครับอึดเดี๋ยวต้องจะเอากบหนึ่งลงที่ผานี่ก็น่าไอดอนมือตัว
หืมมีแต่แถวมันซุกเขาได้ไหมนะเรา
อันนี้ข้าวหวานบ่หรือข้าวดำ
บ้านคือกัน บ้านเขาบ่ได้มาจอบไปเถื่อนะ มีแต่หอดย่ามมาวันคุยกับมา
จะพอว่าหยาบ่อันนั้นเนาะ
ว่ากินเขาก็บ่สน เขาก็มาตัดเคยดอนนี่เขาตัดปลายมันถิ่มแล้วเขาก็บ่ได้มาวนเด้อตั้งแต่ผู้สองเดือนนะ
ไปพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจมีแต่ทาลุ่นตอนย่ามว่าสิมานหรือบ่มานเบ็ดสิบหาลังคันเกินหาโต้เนี่ยโอเคเลย
อืม
สิบหาลังเกินหาโต้นี่ก็จะได้พี่ว่าไป
ครับ นี่ก็ได้
ไปกลับเฮาพากันเมื่อนางทาอยู่เที่ยงพี่แหละพี่น้องประมาณ
น้อยหนึ่งกับยามดู
เออมันเมื่อได้เบาเอกพนนะประมาณ อันนี้มันก็กินแล้วพนนะ
นี่
ปะด้นอย่ามันรูด
ยามเช้าก็มาเขานี่เนี่ยถ่ายเนาะ
อืม
คือมากเลย
ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าติดตามพี่น้อง เดี๋ยวพากันกลับก่อน
เมื่อกี้เอาเครื่องของอย่างปลาปลานี่
เดี๋ยว
ว่าถึงงงเลย
หากเอาไปกินกับปนกบเฮานี่แหละ <laughs> บ่าวเอ้เห็นหน่อไม้พี่น้อง
ผูกลายเด้อโอ้แกงคักไอ้นี่สมัย
เออ หน่อไม้หน่อไม้บงบ่คือ
น้อยโจทำไมได้อย่างนี้แหละ
โจด หน่อไม้โจดเนาะเด็กบักลายมันพี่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 
เออแซ่บได้ทำไมเนี่ย
แซ่บแซ่บสิบ่ถือให้จักโตบ่เบ็ดกะเนาะพอได้อันนี้เมื่อนี้ต้มหน่อไม้ปะนี่เมื่อนี้ต้มหน่อไม้ปะนี่นี่ดิพี่น้องนี่ดิอู้สองสามสี่นี่พี่น้อง
สำบายหน่อไม้หน่อแม่ยังก็เต็มอยู่นี่เนี่ยกินบุอึดต้องปล่อยเพาะได้ตบหนึ่ง
โอ้โหได้สั่นนะดิโอ้เฮ็ดเฮ็ดที่ข้างนี้น้ำเด้อเอ๊ะ
โอ้อยู่กลางเอาบ่ได้
นี่เด้อข้างนี้สองสหนึ่งสองอัน
ไอ้ชิเอาหน่อไม้มาให้หน่อไม้มาให้
เออเนาะไอ้นี่เนาะ
น้ำไม่โจด
ทำไมโจทย์อยู่แซ่บแล้วนี่ แกงบ่
ต้มก็ได้แกงก็ได้
ทำงาน
อ่าสิคอยคิดว่าสิอ่าต้มปะแล้วก็กินกับป่นกบ
โอ้ใส่จากหลังฮะ
สิมาลัง
นี่จะงานดิ
อย่าสัวนะ
ใส่เป็นชิบะแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง
เจ้าหูบ่เสียนสารวัน เสียนมาแต่สารวันเด้
คือบ่ใส่ไกลๆเน่ใส่แต่แถวตีนบอนเจ้าของมันใครเอาอัน
บ่นี่กบใหญ่
กบ
กบ
เลยหน่อย
กบขี่วะ
ไม่กี่ขี่เจ้า
ไผสิไปขี่
ขี่ให้ไม่ได้ขี่มา
ไม่บอก
หมูขี่ก็ขี่พุ่นอยู่เทิงไผสิไปขี่อยู่ฝั่งมัน
ก็เสียงพอกินขี่พี่นี่
โอ้
น้อยมา
เพราะว่าเป็นตะมานอยู่มันมีบ่มันบ่มีหนามแล้ว
มีอยู่มีกะ มีกะบกเลยแหละ คืออยู่นะ
โอเคไอ้แกนะอย่างเงี้ย
อืม
ผู้ดีงามบ่
ถ้ามืออื่นบ้างครับใส่ไปละมือ
นั่นพี่ตา
เออมาสิโอ้เร็ว
อยู่ไปอยู่มานะอะไร
มันสิลบอีกบ่หวะรถ
ที่คนแต่มาอะไร
ไปพี่น้องเดี๋ยวตัดอันนี้ต้มปะ
ตายาบหมดอะ
อืมอ่าเจอกันตอนยามอีกเทื่อเนาะโอ้ได้กำใหญ่หนึ่งเนาะโอ้มใหญ่หนึ่งเลยแหละ
แกงก็อิ่มแล้วเนี่ย
ไป
ไปจำเพิ่ม
หอนโมงหอนยามแล้วได้นี่พี่น้องเอ้ยหิวเข่าวเลยเด้
พี่ขอไปหาแนวกินก่อนเนาะ
อืม หาอะไรกินก่อน
โอ้
มาหรือบ่มา
อยู่ง่ายกินง่ายดีนี่
น้องน้อยมาอยู่น้ำพี่น้องมื้อนี้อยู่เที่ยงนาสามคนนี่แหละให้เบาคำซีเพิ่นเผาเทียงพี่พี่
ไป ขอย่างก่อนเนาะ
อืมพี่ขึ้น
เอาเลยบ่เนี่ยอันนั้น
ขึ้นถึง
กี่กระเดือนฮะ
นี่เด้
โอ้
พี่พี่ขึ้นขั้นนี้เออไข่โคมกะ
สิมานมาเลยเนาะ
ไข่โคมคอยเบิดสิบ่ถึกบ่เสียนมาใกล้โอ้จุดตื่น ได้ยินเสียงเพิ่นยำเอียดแล้ว
เบิดเลย เดี๋ยวมันยาม
บ่ได้ยัง เข้าบ่ร้อนพี่น้อง
เบิดแล้วเข้ามารอด
ถ้าสิเอากระทาเอาเข้าลูกเกิดซะนี่เห็นบ่นี่
อย่าจะเป็นภูเขาอย่างเงี้ย
อันนี้บ่ได้แม่นอันนั้นได้พี่น้องบ่แม่นหญ้านี่เข้าเด้อนี่อืม
เว้ยเดี๋ยวคนเกี่ยว อู้กบคือเป็นได้อย่างนี้นี่บริใส่บ่
บ่
เอาเลย
ยังไว้พุ่นพี่พี่ขึ้นเทิงพี่
เจ้าคือผ่านแต่ว่า
มาพี่น้อง เดี๋ยวอันนั้นรุ่นเบ็ดกบนำกันเนาะมาหรือประมาณ มาเบิ่งร่างแหลกที่เป็นจังได
มาทุกคน
ที่ได้แนวใส่
สารใหญ่เนาะ
จริงไหม
เจอบ่
โอ้บ่จริงเลยเจ้า
โอ้
มื้อเช้ามื้อเช้ามื้อเช้า
เป็นตะถืออยู่ได้แต่เนาะ
โอ้มันอยู่แล้ว
โอ้โหใส่กลางเลิน
โอ้
เขียดเขียดเขียด สองเดี๋ยวเนาะ
สองแล้ว
ยังอีกจากหลังบัตร
สองยังสิบสามเบ็ดสิบห้าลัง
ยังสิบสามตายแล้วพี่น้องเอ้ยยันหม่มๆมัน
มุมอันไข่บ่จัก
ไข่แก้วซะยันสิได้ป่นไข่อีกนะ
ขี้หลายแท้
อยู่ไสอีก
มันคือปีกวะ
เออ
มันกำลังไปบ่จักเนาะ
เขียด เขียดครบไหม
หลังที่
มันมัน
หลังที่สามเลย
เพราะว่ามันแดดบ่ทันคัก เออ มันแดดคักอยู่แต่มันบ่ทันหลายมื้อมันบ่ขอนมันบ่กิน
ยังไปบ่ครับพี่
หาแล้วบ่
หลังที่สี่บ่
หาเลยเด้
มาเลย
สี่แล้วเนาะ
นี่แหละบ่ได้แท้ๆกันต้นไม้เขาแหละตำแก้ว
น้อยก็ทันตบอยู่
ตำแก้วน้ำปลาต้มไว้แล้ว
ตบเลยบ่โอ้
บ่มีปีกเลยเฮ้ยไม่มีรังปีกเลย
เต็มหยวบหยวบก็บ่เนาะ
นั่นน่ะมันจะเป็นไงวะ
ทางนี้แทบเป็นตะคือเนาะ
เจ็บเอ็กซ์นี่เอาอยู่
ปลาเขาจะ
นี่รังนี่จ้ะเท่าไรล่ะเจ็ดแปดแล้วบ่
สามโอ้แปดลังวะอืม
บ่เจ็ดกับแปดเลยเนาะ
ยังอีกสองลัง
สิบห้าสิบห้าไม่ใช่แน่วะ
ยังอีกเจ็ดลัง
นี่มันมันก็มีเสียงแล้วป่ะนี่จอมจอม
เหมือนตุบตับตุบตับอะไรเสียงมันนะ มันครบใหญ่เด้
เขาบ่ได้ใส่ไว้นี่
โอ้
มันคือเก่าอยู่
บุมาน บุมานเนี่ยละบ้า Khamseng ปานนั้นว่าเสียน
เลี้ยงกบทั้งเจ้าก็ทั้งคอยมันบ่คือกันนิสัยมันเนาะนิสัยกบบ่ได้คือกันได้เบิดนี่เฮ้ย
เออเออนี่คืออยู่หั่นเบิ่งมึงมีฮอบบ่ห้อยตีนมันห้อยตีนกบกูมี
นี่อะไรจะห้อยกบห้อยหยังแหละ
ห้อยกระปูอะปีงบ่วะขี่กบบ่หรือว่าขี่กระปูจ้ะ
เออ
เอามาต่อยมาเบิ่งว่า
เบิ่
ดมเบิ่งเบิ่ง
เออแกะเบิ่งผู้โลด
มีแล้วนะนี่ มันกินแล้วก็ขี้ใส่นี่เลย
เนาะถ้ากินขี้กินแล้วขี้นี่บ่มานเลยอ้าวโอ้กูก็สิบ่ได้มากู้พุ่นแหละยังประมาณห้าลังนี่แหละคือสิยังน่าจะยังประมาณห้าลัง
น้ำมันยังหลายมันเลยบ่กิน กบก็เลย ต้องค้อนๆ
เนี่ยเบิดเฮ้ย
อืม
เนาะ
แถวป่านี่คืออยู่นี่
เขียดบ่คืออิหยังวะ
ป๊าดโถเจอบ่โอ้
เครียด
<laughs> โตใหญ่โตดีเด้อ
เครียดเฮ้ย
เจอเขียดโมโอ้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งคือบ่คือเนาะ
อืม
มันสิเป็นคือแบบกบมันแบบอยู่นี่น่ะอันนี้
กบเก่าเนาะเออ
หน้าบอกบ่เออ
ก็ไปถือเขียดพี่น้องเอ้ย
คือเครียดหมูซะในนี่ก็มีเซยเฮ้ยนิสัยบ่คือกันเด้อกบบ้านเจ้าบ้านข้อยนะเออกบบ้านข้อยนิสัยดี
ใช่ว่านี่ยังบ่ถือ
อันนี้นิสัยดีกบจะใส่อยู่บะใส่บ่คืน
เออ
ได้บ่
บ่ถือมันบ่มีบ่อนใส่
บ่คือคือกันแม่นบ่อ้าวนี่เบิดคือกันนะเออ
แถวนี้มีหลุดเหยื่อเบิดเนาะแสดงว่ากบมันพี
เขียดลายนะเขาว่าเนาะ
อืมเขียดลายเขียดมาแล้วขัวเขาบ่วะเออ มีแล้ว
มันเป็นอิหยังวะทางไหนวะ
เจ้า
อุ๊เขาเฮ็ดดีครับ <laughs> พี่น้องอ้าวโอ้ยนี่แหละเขาบอกว่าบ่ทันได้บ่ทันเห็นสระอีห้ามไว้ท่า <laughs> โอ้ยขี้หมูไว้บักหลายๆมันพี่น้องเอ้ยเขาอายเด้เออ
ฝนตกฝนตก
อืมบ่จักสิปนบ่จักสิแกล้งซะหน่อไม้แล้วเศร้าเด้อเศร้าเด้อกลับก่อนพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าซะ
เผื่อมันกินมื้ออื่น
ปิดก่อนซะ มาเลยบ่มาก็ทาเบิ่งมื้ออื่นเจ้าก็สิโกหรือบ่แหละบ๊ายบายพี่น้อง